อ่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะ
ครับมาพบกับ
พบกับพอกะเพียงกับป๊า
พอกับ เรียงกลับบันครับ
มุ่งสู่อิหร่าน
เจออะไร
เจอทางกลับไปไม่ได้
นี่มัน อังอังอัง โตเตเมดาอิซุกิ หุยเจอแล้ว
อย่า
เหมือนหุ่นยนต์เลยอะ เอาประตูปิดด้วย เอา เหมือน เซ็นทรัลยูนิตปะ ใช่ไหม
ไม่ใช่สถานี
ไม่ใช่10,000%ด้วย
เอาไม่ได้เหรอ
มันต้องใช้ระเบิดสีเขียว
ก็เนี่ยผมใช้ missile ยิงไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
มันต้องใช้สีเขียว
เฮ้ยอะไรวะ
เอาวางระเบิด
มีลิฟต์
อะไรเนี่ย เฮ้ยตกใจนะเนี่ย เฮ้ย
อะไรเหรอ
รู้ว่าเจอไอ้ลิตเติ้ล
ที่มันทำตัวที่ทำให้ป๊าป๊าพลังอ่อนใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวลิตเติ้ลที่เป็นแบบเป็นนกมีหางไง ที่พอชอบเล่นอ่ะ
อะไรอ่ะ รูปปั้นเหรอ
งงเลย
จะบอสเหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮะนี่มัน X Parasite เฮ้ย ไงอ่ะ คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
คือตัวอะไรอ่ะ
งงอยู่เหมือนกันเนี่ยมันคือ X Parasite อ่ะ อะไรอะ ได้มาเฉย X Parasite Mimic Enemy will revert is Original อะไรเนี่ย <laughs> แกเลยฉันว่า อ๋อ
อะไรเหรอ
ก็คือถ้าปราบพวกนี้จะได้ พลังเพิ่ม
ไม่ใช่สิทธิ์เหรอ เขาก็คือปรสิตเหรอ
นี่ไงใช่ เออป้าก็งงว่ายังไงวะเนี่ย
มันได้เพิ่มยังไงอะในกระเป๋าของเรา
เออป้าก็งงอยู่ อะไรเนี่ย แต่เพราะว่าเรามี ซามุสอะมี DNA ของ Metroid อยู่ไง ก็เลยสามารถซึมซับ X Parasite ได้ เนี่ย
ถามมาเอฟปรสิตกับ Metroid ตัวไหนโหดร้ายกว่ากัน
ไม่รู้สินะ มีตัวอะไรอะ
แมงมุมไงก็แค่ปีศาจแมงมุม
เจอบอสแน่ๆ สัมผัสได้ โอ้ยบาย เอ๊ะ ทำไมมันไม่กลายเป็น X Parasite แล้วล่ะ
ตาย
ก็เมื่อกี้ไม่ใช่อ่ะ
แต่ว่าบายอยู่ตรงตอนที่มันตายพอดีแล้วตอนมันกลายเป็นเอ็กบาลสิตมันเลยก็โดนตัวไปเลยไง
เมื่อกี้มีกระสุนไง เนี่ยเห็นไหมอ๋อโอเค โอเค เข้าใจละ
แล้วน้ำพวกนั้นคืออะไรอ่ะ
เหมือนเฮ้ย เหมือนมีของลับ โถ ไม่ได้เช็คเลย ใช่ไหม เนี่ย มีของลับตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้ หาหน่อยไหมหรือยังไง ต้องเอาเนาะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย พลังใหม่ Plasma Beam
แปลว่า
ปืนพลาสมา รังสีพลาส beam ก็คือลำแสงไง ลำแสงพลาสมา
ว้าว โอเค
รุนแรงมาก ยิงทะลุได้ เนี่ยยิงทะลุทุกตัวเลยเห็นไหม ทะลุ ยิงทะลุ เห็นไหม พลาสมาจะทะลุ
เป็นกระสุนสีเขียวเหรอ
เฮ้ย นี่ไง ทะลุแล้วไง
เย้
ทะลุเกาะเมื่อกี้เห็นไหม
เย้เย้
แต่ว่าห้ามใช้ พวกเอ็กออริสิตพวกนี้ ที่มัน
โห รุนแรงอ่ะ
ว่าเมื่อกี้เอ็กออริสิตตัวนั้นมันหนีไปอ่ะ
เอา เห็นแล้ว
ทำไมมันหนีล่ะ
ไม่รู้สิ อะไรวะเนี่ย ไปไหนต่อวะเนี่ยเรา นี่ไง ทางนี้ใช่ไหมที่โดนล็อกไว้ ด้านล่างก็โดนล็อกไปเปิดก่อนไหม เปิดไปแล้วนี่ นี่เนาะ
ตอนที่เจอน้ำดำแดงพอนึก
โอ้มาแล้ว
เจอมันแปลงร่าง ไหม
เฮ้ยนี่จริงด้วย อุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ปืนบาบาน่าจะแรงทำคนตาย เหมือนว่าอย่าลืมนะตัวข้างบนนั้นนะที่บังประตูอยู่
เฮ้ย
สะท้อนได้
แถวนี้มันมีเอ็กซ์ปรสิตได้ไงอะ เฮ้ย
เยอะเลยอ่ะ
งงไง ออกมานี่
ปกติพอนึกว่าอะไร ต้องยิงเยอะนะ
อ๋อต้องยิงจากด้านนู้น
ตอนแรกที่พอนึกใช่พอนึกว่าเอฟอเลส ยังไม่ถึงพันเนี่ยมี
เฮ้ยอะไรน่ะ
ตัว ปีศาจไง ที่แบบว่าสะท้อนของได้อะ ได้แล้ว เพิ่งทำได้ครั้งแรกนะเนี่ย
เก่งอันนี้เก่ง จริงเหรอ
แล้วไปก็จะเจอบอสเหรอ ถ้าทางดูใช่เลยนะนี่ บอสเบิร์ดบอสนั่นน่ะ
อืม ฮะ โอ้โห no
ใช้ missile ไง
ต้องสู้
missile ยิงใส่หน้า
จริงเหรอจริงเหรอ เฮ้ยโอ๊ยตาย
เก่งจังเลยพวกนี้เนี่ย เก่งเป็นเทพเลยอ่ะกระโดดเด้งกำแพงเหมือนนินจาได้อีก นี่คือเชื้อสายของพวกเคอร์บี้แล้วเนี่ย
ชนะ เฮ้ย X ปรสิต
ว่าแล้วก็เป็นพวกเอ็กซ์บอล
ไว้ โอ้ยโน การเคลื่อนไหวมันแปลกไป ชนะ ยังอีกเฮ้ยไม่แพ้ลีวะ ตายจากอะไรเนี่ย
ตายจากน้ำบนพื้นที่เป็นสีดำมา
Oh no โหจังหวะเมื่อกี้เตือนนะแพรรี่ได้เนี่ย ไอเราก็รู้ว่ามันตายแล้ว
ป๊าแพ้ที่ได้
โหเตือนตอนนี้ เอกวรสิทธิ์ออกมา เผยโฉมหน้าที่แท้จริงแกออกมาแล้วเหรอ เฮ้ยหลบน้ำ โอ้ย
ตอนป๊าตายพ่อป๊าโดนน้ำนั่นไง
บ้าเอ้ย เฮ้ยบ้า โอ้ยบ้าการเคลื่อนไหวมันแปลกทำให้เราคาดเดามันลำบาก เฮ้ย
แพรรี่ได้
โอ้ย ผมไม่ได้แพรรี่หรอเมื่อกี้
ไม่ได้แพรรี่ แพรรี่
โอ้ยต้องแพรรี่สองรอบโอ้โน
แม่โอนโนคือ
อาตายโอ้โน โหมันมากเลยอะ เมื่อกี้ป้าแพรรี่แล้วป้ายิงรัวๆเลย ป้าก็นึกว่าจะได้จังหวะยิงใช่ไหม ที่ไหนได้ต้องแพรรี่สองรอบเคมันใช้ได้
ก็ว่าทำไมถึง
เอกปรสิตออกมา เผยโฉมหน้าที่แท้จริงของแกออกมา เอา มันแพรรี่ได้ไหมจังหวะเมื่อกี้
มันไม่มีให้แพรรี่
เฮ้ยบ้าเฮ้ย
แฮร์รี่ได้ แฮร์รี่ได้
โอ้โหอย่างเท่อะต้องขอบคุณลูกชายเตือนผม มันไหม
ไปเลยไปต่อไปต่อเดี๋ยวประตูปิด
ปวดไหล่เลยปวดไหล่เลยเก่งไปหน่อยเมื่อกี้ เอาขึ้นไปเอาไงวะเนี่ย เอา อะไรเนี่ย
ต้องมาจากข้างบนนี้เหรอ
เอา อะหยังอะ
กระโดดไม่ถึง
อะไรโดดได้
อีกเหรอ
ด้านนี้ไปได้ไหม โหมันมากเมื่อกี้ นี่อยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย เราจะกำลังจะไปไหนเนี่ย
ขึ้นไปข้างบน
เอาไปไม่ได้ต้องมาจากทางนู้น เอาได้แฮะ อันนี้เราอะไรเนี่ยเราอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย
ป๊าพวกนี้มันเป็นพอป๊าจัดการแล้วได้เอ็กซ์บอลสิตนะ
จริงเหรอ
จริง ก็ตัวป๊ากลายเป็นสีอ่ะ
แป๊บนึงนะ ไปได้แล้วก็ลงไปทางเดิม
ก็ลองไปจัดการดูสิแล้วป๊าก็ลองดูที่ตัว
ไม่เอา missile ก่อนใจเย็น มีสตินิดนึง
ก็มาจากด้านโน้นเหรอ
อะไรวะเนี่ยอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย อันนั้นก็ลงมาอยู่ดี missile อยู่ด้านบน แล้วจะไปเอายังไง ด้านนั้นมาไม่ได้ด้านนั้นลง
แล้วก็พอลงป๊าก็เปิดแผนที่แล้วดูสิมันจะมีอะไรสีชมพูกั้นอยู่นั่นน่ะ ทำให้ป๊ามาไม่ได้ลง
ชมพูใช้บอมระเบิด
ใช่ก็ลองลงดู มีระเบิด
อ๋อต้องเปิดจากด้านนู้น
ใช่แล้วนี่มันอะไร
โอเคไม่ได้แล้วต้องกลับไปด้านเดิม
ก็ลองจัดการดูสิว่าจะได้เอ็กซ์ นะลองดูแล้วค่อยป๊าจัดการ
เห็นแล้วเห็นแล้ว X ปรสิตไปเพิ่มพลัง
ใช่แล้วมันเกิดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็งงอ่ะ ก็เพราะเรายังรู้ว่ามี X ปรสิตอยู่ใช่ไหมก็เลยส่งมามีจริง เนี่ยไปไม่ได้อ่ะ How do I get through เฮ้ยนั่นไง I see it
แล้วจะไปยังไง
นี่
แต่ได้ 100
เฮ้
เพิ่มอีกแล้ว
ตายยากขึ้นมาอีกนิดนึง พลาสมากันเอาอีกแล้วโอ้โหเนื้อเรื่องเยอะจังเลย
อะไรมองไปที่อะไร
เอ็กปรสิต เขียวแดงเหลืองส้ม มาอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ อันตรายนะเอ็กปรสิตเนี่ย นี่อยู่ส่วนไหนเนี่ย
ทางที่มีทางขึ้นลง
นี่ทางเดิมปะเนี่ย
ใช่
เออใช่ละเดิมทีเราลงมาด้านล่างนี่ไงใช่ไหม แล้วได้พลาสมา เราก็วนกลับมา ตรงนี้เราไปไม่ได้ได้ไง เรามีพลาสมาแล้วนะเราดึงได้ไหม
ไม่ได้แต่ว่าไม่มีพระมาแบบดึงไม่ใช่หรือไง
หมายถึงว่าถ้าเราใช้อย่างเงี้ย มันทะลุไหมอ่ะมันพลาสมายัง ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ มันทำไมมันโจมตีเราเหรอ เอาใหม่อีกทีดิ เกิดอะไรขึ้น What is it? What is it? เกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงพวกเอ็กปรสิต
เปิดไมค์ยังอ่ะ
เห็นไหม ทำไมถึงพวกเอ็กปรสิตมันค่อยๆ
สาวเงียบเลยไม่คุยเลย
ป๊าป๊าถามหน่อยทำไมถึงพวกเอ็กปรสิตค่อยๆบินออกมาล่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ลองไปดูใหม่สิแล้วเราจะกลับไปทำไม
เราไปต่อได้ไงเรามีปืนพลาสมาเปิดทางได้ไง เมื่อกี้ไม่มีอะไรแล้วมีของลับแต่เราเอาไม่ได้ เราไปในเรื่องก่อน ง่วงนอนป่ะลูกสาว สาวที่รักเงียบเลย
ไม่
ป๊าป๊า แต่ว่าไอ้ปรสิตที่อยู่ในคลิปก่อนที่ป๊าป๊าจะมามันเป็นสีใสนะ
ใสๆใช่ไหม เอ็กปรสิตนี่มันอยู่ได้ไงเนี่ย
แต่
กับ Metroid ไหนน่ากลัวกันใช่ไหม เฮ้ยเจอเนื้อเรื่องจริงด้วย แสดงว่าเอ็กปรสิตหลุดมาจากโซนที่กักกันไว้เมื่อกี้หรือเปล่า เฮ้ย โดนใครโดนเอมมี่แน่นอนเลยแน่แน่เลย
ใส่ตัวนี้ต่างหาก
เอาไม่ใช่เฮ้ยใส่ลุงเหรอ อ๋อลุงที่สลบไป ฟื้นขึ้นมาโดนเอ็กซ์ปรสิตโอ้โน เปิดเอมมี่เนี่ย
บอกว่าอะไรเหรอ
ฉัน จับตาดูนายอยู่ ฉันหวังในตัวนายอะไรประมาณนี้
เปิดเอมี่
เปิดเอมมี่จริงด้วยว่าแล้วปาว่าแล้ว เฮ้ยโอ้
อะไรอ่ะ
เอมมี่ชนหมดฆ่าหมด
ชนปีศาจตัวเมื่อกี้เหรอ
ใช่
ขออยู่แล้วนะ
บายกา
<laughs> ไปไหนอะ
ตายคนนี้ไป
<laughs> ทำไมอย่างเงี้ย
ไปละ
เอ๊ะแปลกว่ะทางนี้เราไม่เคยมาเหรออ๋อเราไม่เคยกลับมาทางรถไฟเหรอ เรามาแล้วนี่แต่ป้างงว่าทำไมอ๋อ เฮ้ย โห
แล้วสีเปลี่ยนด้วยอ่ะใช่ไหมป๊าป๊า
เอองงอะงง งงอะ
สีเปลี่ยนด้วยอ่ะใช่ไหม
ตัวนี้อึดมากเลยเนี่ย
ตอนตัวแรกที่เราเจอเนี่ย
เฮ้ย
แล้วพวกแมงมุมที่
เฮ้ย
เปลี่ยนอ่ะใช่ไหม
จริง เฮ้ยปีนได้แล้วเว้ย เอา โห โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย อีกทีนึง โอ้ยมันเร็ว โอเค เฮ้ยจังหวะนรก แถวนี้มีของ
อันนี้มีไม่มีเลย มากแล้ว
มันของอยู่ตรงไหนอะ อาจจะอยู่ด้านซ้ายก็ได้ใช่ไหม
เคย ปรสิตนี่
ของอยู่บริเวณนี้ นี่ไง เฮ้ยทำลายไงเนี่ย ผมก็นึกว่า missile ผมจะจัดการได้
ทำไมตัวมันลุกเป็นไฟอย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยเคยเห็นส่วนเอมมี่
โซนสีเทาคือโซนเอมมี่
ใช่
มันก็พังทุกอย่างชนทุกอย่างที่มันเห็นเลย
นี่อะไรอะเอมมี่บอล
เดี๋ยวนะ
เราต้องไปหาเอมมี่จริงๆเหรอเดี๋ยวนะ Control Unit นะเดี๋ยว Central Unit อยู่นี่ เราต้องไปทาง Central Unit เราผ่านประตูนี้ไปนี่ไงเราผ่านได้แล้ว โอเค ของมันอยู่แถวนี้มัน คือแถวไหน โอเคอดัมมีอัปเดตอะไรไหม มีแฮะ สวัสดี Uploading data
The X have been released from their confinement.
ว่า
They have now scattered across the planet.
เดี๋ยวแปลให้ฟัง ใจะเย็น พอพูดเสร็จก่อน
This is no doubt the work of Ravenbeak.
เอ๊ะ แหมอะไรขึ้น
X ถูกปล่อยออกมาจากที่ที่มันโดนกักขังอยู่
เพราะสมุดเหรอ
ตอนนี้กระจายไปทั่วดวงดาวแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องสงสัยเลยนี่น่าจะเป็นฝีมือของลาเวนเบรก
แปลว่า
His motives are still a mystery.
ลาเวนเบรกตัวที่ใส่เกราะนั้นมั้ง
But your Metroid DNA grants you immunity to the X-parasites. You can even absorb them.
แรงจริงใจของเขายัง คงเป็นปริศนา
Perhaps it was some kind of message.
แรงจริงใจของเขายังคงเป็นปริศนาเรายังไม่รู้ว่าแรงใจของเขาคืออะไร แต่ด้วย Metroid DNA ที่อยู่ในตัวนาย ตัวของเธอทำให้เธอ สามารถเอาชนะ X ปรสิตได้ก็คือไม่โดน X ปรสิตเข้าครอบงำไง ถ้าใครโดน X ปรสิตสิงก็จะโดนครอบงำเลยใช่ไหมเพราะเขาเป็นปรสิตไง เขาจะไปครอบครองร่างต้นและยึดร่างต้น ยังไม่พอเธอยังสามารถดูดมันเป็นพลังงานให้ตัวเองได้ด้วย
ตอนแรกสามุดก็โดน แต่ตอนแรกสามุดก็โดนแต่ ว่าฉีดวัคซีนไปแล้ว
Regardless, the X are here. They are overrunning the planet. They must be destroyed. Hurry to your ship, Samus.
ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย X ปรสิตอยู่ที่นี่แล้วก็มันไปทั่วดวงดาวแล้ว พวกมันต้องถูกทำลาย รีบไปที่ยานของ เราเร็วสามุต
I trust you will make it here safely.
หวังว่าเธอคงทำได้อย่างปลอดภัย
เอ๊ะไปก่อนเถอะค่ะ เธอเป็นเอมมี่
<laughs> จริงๆเราแพรรี่ได้เอมมี่อ่ะ เฮ้ยจ้า โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โหดขึ้นโหดขึ้น เฮ้ย เอาใหม่ใหม่ขอที เท่เท่เท่ต้องทำเท่ไว้ก่อนพ่อสอนไว้
ลองยิงเพื่อนนั้นที่เป็นเทคอยถูกหรือเปล่า
ใช่ ได้พลังเห็นไหม สุดยอดอะซามูราเทพอะ มี Metroid DNA ในตัวสูดพลัง X ปรสิตได้ แย่ละ เห็นซ้ำเห็น
มากกว่าว่าเขาได้ยินเสียงเอมี่ เอมี่อยู่ใกล้ป๊าป๊าสุดๆเลยนะ
ตัวนี้เซ็นเซอร์จะไกลแต่จะแคบใช่ไหม มันว่ายน้ำได้
เฮ้ยอยู่ในน้ำอะไรเกิดอะไรขึ้นอะ
ฟ้าโดนจับได้แล้ว
ไม่ป้างง
ก็วัด
พลังมันลดอะ เมื่อกี้อยู่ในน้ำไม่พลังลด อ๋อหรือว่าเพราะว่าใช้หายตัวนานไป
ใช่มั้งนะ
เฮ้ยทางลัด
กระโดดสูงกว่า
เออไม่มี
ว่าเห็นไหมพวกมันหนีไปหมดเลย
โอเคเดี๋ยวเราต้องได้กาวิตี้สูตรแน่นอน not for long
พลังจากการเอมี่
พาเขากลัว M E M M I N N N
ปีศาจ ป๊า ปีศาจตัวที่วิ่งเร็วๆนี่ก็ยังหนีเอมี่ไม่พ้นเหรอ
กลับไปหาเอมมี่ไม่น่า work เดี๋ยวนะอันนี้อะไร โอ้ good พอเก่งเนาะจำได้อะ โหลด map ก่อนโหลด map Google Map
โซนสีม่วง เห็นไหมมีสอง
มีทางเชื่อมต่ออีกใช่ โอเคปิดคลิป
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe
ลูกสาวไปไหนแล้วนะ
และกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป
ป๊าป๊า
มาอยู่นี่ทำไมอะลูก
ต่อไป
หลบเอมมี่เหรอ
กลัว
อ่ะว่าไงลูก
ป๊าสิ่งที่พ่ออยากบอกป๊าที่
คือ
ก็คือ
นี่ไงเราต้องทำลายตรงนี้ได้ก่อนนะเนี่ยแล้วไปไกลเลยโลกกว้าง
สิ่งที่พ่ออยากถามป๊าป๊า
เดี๋ยว คือ
สิ่งนี้ก็คือ อะไรนะ
คือหมายถึง
เดี๋ยวเราจะไปละ
อ้าวจริงเหรอแล้วปีศาจตัวที่วิ่งเร็วๆทั้งหลายนี่ก็ยัง ไอ้ปรสิตไม่พ้นเลยเหรอ
ฮะ
ปีศาจที่วิ่งเร็วๆอะ
ปีศาจที่วิ่งเร็วๆ
เช่นปีศาจหนอนที่เข้าโพรงหลบ ออก หลบมันยังหนีไม่
หนีไม่พ้นหรอกไอ้ปรสิตอะเร็ว อ่ะโอเคปิดคลิป
อ๋อรู้แล้วไอ้ปรสิตฉลาดไหมตอนที่มันอาจจะดักอยู่ตรงรู แล้วตอนที่ปีศาจออกมาเหรอ
มันเร็วอยู่แล้วมันลอยได้ไงมัน อ่ะแปลปิดคลิปสิพี่
ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้านี้เราจะเดินทางเข้าไป เอมมี่ผ่านเอมมี่โซนแล้วเข้าไปหา Central Unit แล้วออกมาจัดการเอมมี่ พร้อมกับพลังใหม่ไป
ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
ขอบคุณครับ